ผมก็เสียดายนะครับแผนที่เราวางไว้สิ่งที่เราตกลงกันไว้คุยกันเราไม่ใช่เด็กแล้วนะครับผมไม่ใช่เด็กแล้วสำหรับผมเขาก็ไม่ใช่เด็กแล้วนะครับผมเขามันคนที่อายุเราอายุจะเราผมก็อายุสามสิบเขาก็อายุยีิบเจ็ดแล้วเนาะจริงๆเราไม่ใช่เด็กแล้วนะเราอยากจริงใจกับคนดูนะ แล้วก็สำคัญสุดผมไม่ใช่ผู้ชายที่แย่ขนาดนั้นนะที่ว่าจะไม่ให้อะไรไม่อะไรไม่รู้ไม่นี่แค่ผมไม่รู้สึกว่าอยากให้มันซ้าไม่อยากให้ภาพมันซ้ำนะครับไม่อยากให้ภาพมันติดซ้ำผมก็อาจจะพูดติดตลกกวนไปบ้างนะผมไม่อยากให้ภาพมันติดซ้ำนะครับเหมือนที่มันเคยเกิดขึ้นหรืออะไรเงี้ย อยากให้แบบทุกอย่างดูโตขึ้นทุกอย่างได้เป็นผู้ใหญ่ขึ้นผมไม่อยากมาสร้างคอนเทนต์ที่แบบต้องมากทุกคนว่านู่นนี่ผมต้องมาทำเป็นนี่นะครับผมสามสิบแล้วเพื่อนๆ